สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามาหับส้มซ่องอาริต้าสาวผมยาว
อืม
ซ่องแม่ลูกหนึ่งเด้อ
มื้อนี้พาหลานมาเลาะ
มื้อนี้เรามาเดินแวะเดินตลาดราตรีเทศบาลมุกดาหาร ซึ่งว่าเป็นตลาดแรงหลังโรงหมอเนาะ
อืม
หลังโรงหมอใหญ่มุกดาหาร ที่เราเคยมาตอนร้านหน่อยเรายังอยู่ในท้องอยู่เลย ตอนน่ะอลิซาตติเพิ่นมาปาดคอดหรือว่ามาเข้าห้องปาดคอดบ่
อืม
ปาดคอดอยู่อยู่พี่แหละ ตอนน่ะเรามาอยู่กับประมาณเป็นอาทิตย์พู้นแหละทุกคนเราได้มาเดินตลาดนี่โอ้ยจนเกือบจื่อทุกห้าน เกือบจื่อว่าห้านนี้ตั้งอยู่นี่ห้างนั้นตั้งอยู่นะแล้วก็เสือบอกว่าห้านเอื้อยอันนี้เรายังตั้งอยู่บนเก่า
อืม อืม
<laughs> เพราะว่าเรามาซื้อเดี๋ยวตอนนะ
ไป
เมื่อกี้นี่หายมาเลยทุกคน อาลิสเพิ่นบอกดให้เฮาย่างมานี่ได้แหละประมาณสิบนาที กลับมาเบิ่งเพิ่นว่าอ้าวอาลิสบ่ได้กด เมื่อยเด้เนาะเมื่อยเด้บักอ้าย
ไปไป
ป้าเฮาสิพามาเบิ่งว่า เป็นจังไดแล้วก็เฮาว่าสิมาเฮ็ดคอนเทนต์งบห้าร้อยบาทนี่เฮาสิซื้อได้จักอย่างแล้วก็สิซื้อหยังแหน่งบ งบเพียงส่ำนี้อะลีทุกคน เกินนี้บ่ได้เพราะว่าเบิดเงินแล้ว ยืมอลิสมาใส่
อือฮึ อือฮึ
มาเฮาสิพามาเบิ่งกินอย่างนี้เนาะอู้เป็นตาแซ่บอีหลีนี่นะน้ำคือสิเย็นชื่นใจขนาดอู้โรตีฮะอยากกินโรตีอ่ะ
อืม
นี่ดิห้านอันนี้เพิ่นก็ยังอยู่บ่อนเก่าอยู่ห้านห้านเคบับอืมอยากอยากซื้อเสื้อผ้าเด้ แต่ว่างบเรามีเท่านี้ <laughs> เสื้อผ้าปีใหม่เรายังบ่ได้เลยธงอันน่ะเด้ธงกันหนาวกันน้ำเพิ่นเด้อลิ
อือฮึ กาแฟ ได้แล้ว มีหมดแล้ว
ปะมาข้างพี่เอาบ่มาข้างนี้เอาเนาะ
อืม
เบิ่งรถจักรเพิ่นนะส่งเพิ่นเสื้อเพิ่นก็ตัวละร้อยบาทร้อยห้าสิบบาททุกคนสำหรับสงกรานต์เนาะเพิ่นเปิดตั้งแต่สามสี่โมงแลงเฮามาย่างนี่ก็แปดโมงทุกคนห้านแต่ละห้านก็เริ่มปิดแล้ว เพราะว่าขายเบิดแหน่อยากกินหยังเด้แต่ว่ามื้อนี้เราสิมาตามหาห้านที่เราถูกใจเนาะเป็นห้านขายอาหารทะเลหรือว่าขายหอยแมลงภู่เฮ้ยจับดีๆเนี่ย หอยแมลงภู่
มึงก็เนาะ
หนึ่ง แต่ว่าเรากินตอนนั้นแซ่บแฮง อลิตอนนั้นก็ได้กินนำบ่
หาวแล้วหาวแล้ว หาวแล้ว
อลิตอนนั้นก็ได้กินนำบ่
กินเบิดไปสี่หาถง
แซ่บบ่ เบิดสี่ห้าถุงพุ่น บ่เบิ่งว่าเพิ่นยังอยู่บ่หรือว่าเพิ่นไปขายบ่อนอื่น มีร้านใหม่หลายเด้อนี่ แล้วก็เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นจัดเป็นระเบียบขึ้นทุกคน ฝั่งนี้อาหารหลายแฮงนี่ฝั่งนี้แต่ก่อนอาหารหมากไหม้เนี่ยพูนพูนพูนแต่ก่อนอาหารหมากไหม้หันมีอยู่ประมาณสามร้าน แล้วนี่มีมาเพิ่มสองร้านเนาะ นี่ยำมะม่วงตอนนั้น พี่เซโน่ ห้านขายหอยแมลงภู่ พี่เซโน่แถวๆนี่แหละข้างเบื้องพี่แหละ เพราะว่าสิบ่มี เพราะว่าสิบ่ได้กินทุกคน เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เฮากายเลยได้อันร้านที่ว่าเราเคยจอดขายตอนน่ะ
อืม
บ่รู้ว่าเราย้ายไปไสแล้ว
บางเทื่อมื้อนี้เบิดก็มี
หรือว่าเราขายเบิดแล้วเราเมือไวบ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อันนี้ร้านอัน ปูดอง บ่เห็นน่ะ โอ้ย หอยแมลงภู่หมดหรือยัง <laughs> บ่ได้กินซ้ำ แล้วเราสิซื้อหยังไรในงบห้าร้อยบาทมันบ่คิดอยากอะไรบัดนี้มันบ่มีตัวอยากเด้
แล้วละอีกก้อนเทื่อมีลูกโฟก
มันบ่เห็นตัวอยากตัวอยากมันเบิดแล้ว
เทื่อมีลูกโฟกลูกโฟก
บ่มีดอก แถวนี้มีแต่อาหารสุกเด้
นะ
ผลิตไทย
กลับคืน
<laughs> เอาเปียกกระอุ้มมา
อืม
มาสิจับให้เปียกกระอุ้ม อืม เออ
ไป
เนาะ แทนกล่องซ่าๆแน่นี่
ยันอย่างตามคนเนาะ
บ่ตำดอกนี่เห็ดปุบปับปุบปับปุบปับบ่สิโลด <sighs> ไม่ได้กินแล้วทุกคนเหลือแค่ กุ้งนึ่งเราอยากกินหอยแมลงภู่นึ่ง ยายนี่ขายยังนอกกลางทาง ขายหมักกระเทียม
กระเทียมค่ะลูกค้าเก้าบาทเก้าบาทกระเทียม
เทียมโทน ส่วนแล้วเขากินแต่กระเทียมลาว ไม่ได้กินน่ะ คือสิได้กินข้าวเปียกแล้วก็ออกเมื่ออะไรทุกคนเลย บ่เห็นห่านเอื้อยเพิ่นนะ สงสัยเพิ่นเบิดแล้ว เฮ้ยเสียดายเด้ ห่านนี่บ่จัก พี่หอยแมลงภู่หมดยังคะ
ไม่มีวันนี้ไม่มีค่ะ หอยไม่เข้าจ้ะ
อ๋อค่ะ
มีแต่หอยแครงวันนี้นะ
ไม่อยาก เขาจื้อห่านเอื้อยเพิ่นแหละทุกคน หอยแมงภู่บ่เข้ามื้อนี้ อืม กินหยังแทนลิด หอยอันนั้นก็บ่กินบ่ หอยแครง ยันเจ็บท้องบ่
ไม่
หอยแมงภู่บ่ย่านย่านแต่หอยแมง แครง ไม่อยากเลย เดินตลาดยังไง ห้าร้อยบาทยังไม่ได้หมด เพราะว่า อุ๊ย เพราะว่าไม่ได้ซื้อ ข้าวขาหมูเพิ่นทางหลังก็ยังขายดีคือเก่าเนาะ ตัวที่เรานั่งกินนำแม่แป้ง คือสิได้กินแต่ยำที่อลิศสั่งไว้ทุกคน
มันบ่ยอมนอน
ปิดเบิดแล้วร้านแถวนี้ ถ้ามีเฮามาเปิด เฮามาเปิดคลิป ฝากทีแหละทุกคนอลิศบ่กดให้ซ้ำ
อ้าว เราไปซะละ อืม
นี่ใส่
เอาไปสั้น
ยำหนูค่ะที่
ฮะ ไปถุง
เท่าไหร่คะ ใส่แค่ห้าสิบบาท เอ้ยเอ้ยอย่าดึงผมข่อยไป
อ้าว ก็
สรุปคือ ได้ยำมากินเนาะ ยำวุ้นเส้นแล้วก็ ยำไส้ตัน
อืม
เป็นไงยำไส้ตันยังรสชาติคือเก่าบ่
อืม ต่อ
ลูกเพิ่นไปใส่ละ มันอยู่นี่ไง
ดื้อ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 
จับกล้องด้วยเนี่ย
ดื้อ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 
เป็นว่า
ดื้อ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 
คอนเทนต์เฮานี่เฟลเนาะทุกคน
ดื้อดื้อดื้อ อืมนี่ยิ้มอีกละ
บ่ได้กินอาหารที่เฮาอยาก และของอาหารก็หลายบ่ฮู้ว่าสิกินอีหยังก็เลยเอ้อได้แต่ส่ำนี้เสียไปก็ประมาณ ร้อยบาทเนาะทุกคน
ยังไม่ได้ก็บ่ได้แพงไหน
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
อย่างห้าสิบบาท พุ่นแหละทุกคนไปเจอกันอยู่ด่านพุ่นแหละเฮาข้ามแล้ว บ่ฮู้ว่าเฮาจะ นอนอยู่สวรรค์หรือว่านอนอยู่เซโนหรือว่า สิกลับดงเห็นบ่ พอจะไปส่งหมู่บ่
ถ้าเบิ่งตอนต่อไป
ถ้าเบิ่งตอนต่อไป เพราะว่าตอนนี้มันแปดโมงจะเก้าโมงแล้วทุกคน
<laughs>
จุดประสงค์เราอยากไปก็คือ กดสิวแล้วก็เปลี่ยนดอกแขวก็ยังบ่ทันได้ไปทุกคน ก็เลยบ่อยากเที่ยวหลายเทื่อบ่อยากให้ไอ้เผิงพามา <laughs> ตอนนี้เรากินข้าวกินข้าวเปียกแล้วนะเงินที่เราเบิดไปคือสองร้อยบาททุกคน โอ้สิบ่กินแล้วนะก๋วยเตี๋ยว ก็ได้กิน ตอนนี้แม่น เก้าโมงคนกำลังทยอยเมือเนาะ เราก็สิออกเมือทางนี้ เตรียมข้ามไป ลาวคือเก่า สบายดีทุกคน ตัดภาพมาตอนนี้เราข้ามมาจากมุกดาหารแล้วเนาะ ก็คือว่าอาริตาได้มาพักอยู่บ้านของน้า อาเนาะ เป็นบ้านของน้องพ่อของอาริตา อาโอ ที่ว่าเปิดร้านอาหารมิสยู อาริตามาพักนำเพิ่นคืนหนึ่ง เพราะว่ามื้ออื่นเช้าอาริตา สิไปเปลี่ยนดอกแขว ติดดอกแขวแล้วก็ไปกดสิว แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของเราจึงสิ ขี่รถโดยสารกลับเมือบ้านดงเห็นเนาะ เพราะว่า จั่งใดก็เราข้ามมาทางสะหวันนะเขตแหละ มื้ออื่นเรายังสิมาพี้อีกหั้นนะ ก็เลยบ่อยากกลับไปกลับมาหลายเทื่อ ทำอิฐอลิสก็ชวนมานอนนำอลิสแต่ว่า มื้ออื่นเราก็ยังสิขี่รถ มาสะหวันคือเก่า แล้วก็ขี่รถกลับเมือคือเก่าบ่อยากขี่สองต่อนะ ก็เลยโทรครอบพ่อแม่แล้วก็โทรบอกอ้ายเผิ้ง อ้ายเผิ้งก็ว่าอั่นเจ้าจึงบ่ได้เที่ยวหลายเทื่อเจ้าเมือนอนเรือนอาเอา เขาบ่ได้ว่าจั่งใดเนาะ แล้วก็ ให้อลิตาไปซื้อเสื้อผ้าที่แบบอลิตาอยากได้ เพราะว่าเส้นอยู่สะหวันนะเขตนี่เสื้อผ้าหลาย ตอนนี้เราเราบ่มีเครื่องติด มานำจักโตเนาะ มีแต่เครื่องในโตนี่ ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งเครื่องเนาะ สบายดี เอฟ ซี ปะ
สวัสดี
ชื่อหยัง ชื่อหยังเจ้า
กีด้า
ชื่อเจด้า อายุเท่าใด อายุเท่าใด บ่รู้ <laughs> ภาษาภาษาจีนว่าจั่งใดสบายดี
你好
นี่หาว ชื่อเจ้าภาษาจีนจั่งใด
จิลีลี
ฮะ
จิลีลี
จีลี่ลี่ โอ้ <laughs> ไปทุกคน อันนี้ก็อยู่บริเวณห้างเนาะเราสิขี่รถจักรไปกับหลานสาวเราไปปะ
ไป
Let's go ไป นี่เด้อทุกคน ลิตาไปซื้อเสื้อผ้ามา ได้อยู่เสื้อสามโตส่ง สองโตเนาะทุกคน หลังจากก็เลยอาบน้ำแล้วก็ใส่อะไรเสื้อนี่ โทรหาไอ้เผิงไอ้เผิงเป็นคนเลือกให้ มื้อนี้ได้นอนบ้านพี่น้องเนาะบ้านอา อาโอ เราก็มานอนอยู่ที่ห้องฝากครัวพี่แหละ นอนบ่อนนั่งลิ้น เด็กน้อย มีเครื่องเลาะเครื่องลิ้นเต็มอยู่นี่ เนาะจักอิหยังยา อาริตาเมื่อยแฮงทุกคน ขออนุญาตสิได้ ปิดคลิปอำลาพาจากเลยเด้อบ่ได้เมื่อบ้านซ้ำ เกือบติดอยู่มุกดาหารเนาะมาก็จนเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง อยากหลับแล้วเมื่อย เลาะเบิดมื้อ เมื่อยนำมันเอาอาทีนี่บ่แบบบ่ค่อยได้อุ้มเด็กน้อยแล้วมาอุ้มเบิดมื้อแล้วเมื่อย แล้วก็ย่างหลาย มื้ออื่นพู้นแหละทุกคนอาริตาสิถ่ายเป็นคลิปใหม่เนาะ อาริตาสิลาไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮาแหน่ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย บ๊ายบายทุกคนอาริตาสิโทรหาไอ้เผิงก่อนโทรศัพท์มาหน่วยเดียว หน่วยหนึ่งอะ อยู่รถไอ้เผิงพุ่นว่าสิหน่วยหนึ่งโทรหน่วยหนึ่งตัดคลิป แต่ก็สิโทรหาไอ้เผิงก่อนว่าแล้วจึงตัดคลิปลงมื้ออื่นเช้าเนาะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวมื้ออื่นถ่ายคลิปใหม่จ้า